งูตาแหเนาะพี่น้อง บ่แม่นงูกะบาเด้พี่น้อง งูกะบาก็สิเป็นอีกแบบหนึ่ง สิมีพิษงูนั่น แต่ว่าบ่ถึงตายถึงกัดกันเนาะพี่น้องเนาะ แค่บวมๆ ไฟหยังเนาะพี่น้อง จะจอดอยู่นี่ พี่น้อง นี่ไฟมันจะจอด กบบ่ หรืออิหยังเนาะ บ่กล้างมเบิ่งพี่น้อง ย้านเป็นงู เขาเห็นงูมาเมื่อกี้นี่ ว่าสิงมเบิ่งก่อนบ่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมาเลย เอื้อ อุ้ย อุ้ย สุขสบายดีพี่น้อง ตอนเช้าๆ พี่น้องเนาะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาน้องมาดำนาพี่น้องเนาะ ดำมาแล้ววานนี้ไฮ่ใหญ่ ก็สิพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งคนดำนาแถวพู้นเบิ่งพู้นพี่น้องเนาะ อยู่ สปป.ลาวเฮานี่ล่ะ สิลงไฮ่ลงนาลองเบิ่งนี่ ไปพี่น้องไปเลาะเบิ่งเฮา โอ้ บางคนลกกาพู้นอยู่พู้นเนาะพี่น้องเนาะ กลับมาเลาะเบิ่งดำไฮ่ดำนานี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้อง วิถีบ้านๆ ไฮ่นามันก็ติดกันเลยพี่น้อง โอ้ เสียงตุ้มๆ อยู่สูง มีหนองดูดใส่ เอางัวเอาควายเข้าคอก ออกจากคอกนำพี่น้องเนาะ ก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนำ เลี้ยงบ้านๆ ชาวนา กินง่ายอยู่ง่าย วิถีง่ายๆ พี่น้องเนาะ โอ้ คนนั้นแล้วหรือบ่เนาะ น้อง มันถึงสิดำไฮ่นี่นำอีก นอกจากว่าดำไฮ่นั้นแล้วพี่น้องเนาะ นี่ ดำวานนี่มันบ่แล้วไฮ่นี่พี่น้อง ก็เลยว่าดำตัวนี้มันแล้ว พุ้นละ ก็สิพาพี่น้องเลาะไปทางเบิ่งพุ้นก่อนนะ พี่น้องเนาะ พุ้นเบิ่ง คนหลายบ่ โอ้ย เมื่อยพี่น้อง ขึ้นดำ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา พาพี่น้องเลาะเบิ่งซะก่อนพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเลาะไปทางพุ้นละ โอ้ย เบิ่งผู้คนหลายๆ ผู้ ไปหาเลาะเบิ่งผู้สาวพี่น้องเอ้ย ไป สิพาพี่พาน้องไปเลาะเบิ่งสาวแหล่บ้านนอก <laughs> อยู่ทางนี้ เขาเพิ่นมีสาวแหล่บ้านนา อีหล่าบ้านนอก พี่น้องเนาะ เฮาก็สิพาพี่พาน้องไปเลาะเบิ่งทางพุ้น โอ้โห เป็นตาม่วนเลยคน คือคนหลายเนาะ บ่ได้ม่วนไปได้เฮา อยู่ทางเบิ่งนั่น โอ้ย โอ้ มีฮอดปลาตัวนี้ มีปลาเลยพี่น้อง นี่เนาะ ไทยนี่ปลา โอ้ย เป่งสยนเป่งตกปีนี้ นี่ เป่งบ่ตกแต่ละปี เป่งบ่ได้ตกเลยพี่น้อง โอ้ ระบายออก ไปพี่น้องเลาะเบิ่งไปทางพุ้นละ เนี่ยพี่น้อง เอาข้วยแมบน้ำไว้นาลี ย่ำนั้นย่ำเวลาฝนลิ่นเดือนเก้าเดือน10เนาะพี่น้องเนาะกลางเก้ากลาง10เพิ่นว่า ก็สิเฮ็ดลีใส่นี่พี่น้องนี่ก็พอได้ปลาแดกนี่ละ พอได้ปลาแดกปลา จอมละหมู มันเป็นหน้าหลงเด้อพี่น้อง ห้องปลามันสิขึ้นมาตามห้องนี่เทื่อ แต่ละปีนะพี่น้องเนาะ น้อง เลิกหาสอนหวกสอน แมงดาก็พอได้อยู่ได้กินอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย อยู่น้ำไห้น้ำหน้านี่ก็ได้ มันเป็นห้องพี่น้องห้องทางน้ำ ก็เลยว่าพาพี่พาน้องเลาะชมทุ่งซะก่อนนะพี่น้องเนาะ <laughs> ขอผู้ทางผู้แตกกอเลยทางผู้หน้าเพิ่นดอกทางพุ่น พี่ทางหน้าจาขึ้นไปทางนี้เนาะพี่น้องเนาะพี่ คนหน้าไหลทงพี่น้องเอ้ย <laughs> คนหลายเจ้า จะพี่พี่น้องไปเลาะเบิ่งไปถามเพื่อนบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะว่า เป็นอะไรสิแล้วแล้วบ่ห้อมแล้วบ่ ห้อมนี่มันหมายถึงว่าสิแล้วนะพี่น้อง คันภาษาชาวบ้านบ้านนาเฮานี่โอ้ยไผมาลักเอาหยังน้อนี่เนาะ นี่อยู่เงานี่พี่น้อง ลักอูดหยังเอาหยังเด้เอาหนูบ่ พอเซฟกินนี่ห้อมก็คือภาษาชาวบ้านเขาเชื่อว่าใกล้สิแล้วแล้วบ่หั่นนะมันห้อมเขาห้อมเขาเด้มันน้อยเขาน้อยเขา คันภาษาลาวเฮาว่าห้อมแล้วบ่เพิ่นว่า พี่น้องเนาะ ป๊าดโธ่พี่น้อง ของเพิ่น จนหมางหน้าหน้าแล้วตัวเขาหน้าเพิ่นนี่ หมางหน้าหน้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หมางหน้าให้หน้าหน้าหมดแล้ว เขา ของเขาฮักบ่ดำ <laughs> คือตกกาสาเนาะแม่นาเนาะพี่น้องเนาะตกกามันสาลง ตกกาหลาหมูว่าซั่นเถาะ โอ้ ตัวงามแต่ละปีเขามันงามเลยพี่น้องเจ้านี่ เลยพี่น้อง นี่ มากหนาหน้าเลยเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็ใส่เบ็ดกบหน่อย <laughs> ใส่เบ็ดกบได้เลยจะหน่อยนี่ก็ได้โอ้ปลาพี่น้องโคโลอยู่ โอ้ปลาคอ พี่น้องนะ ปลานะพี่น้องพูนปลาอยู่ อุ้ยดำหลายคนพี่น้อง ก็ม่วนแล้วเนาะ พี่น้อง โอ้ตะกาเมื่อจักตาเลยนี่ คือได้หลายเลย ดำเมื่อวานนี่บ่นี่ตัวนี้นะ ฮะ พอคือได้หลายแท้ดำ มันหลายคนเนาะบ่ว่าแหละ
หลายคนคือดำก็สิได้หลายอยู่แล้วล่ะ
ม่วนได้ข่อยน่ะดำหลายคนน่ะ ข่อยอาศัยว่าหมู่ดำข่อยก็เทื่อข่อยก็ลอยเลยนี่
กล้ากระลายไว้เลยลูกไว้แล้วรอแต่รถดำอย่างเดียวนี่
<laughs> บ่ กล้าลกเป็นมือพวกนี้นะ
เขาลกมือนึงเขาน่ะ
ป๊า
แล้วไปแล้ว ก็เพ่งกาบ้านก็ได้มืดกา
เออ
โอ้ย แต่ กำลังแห้งมันน้อยโพดคน
โอ้
แกนเพื่อ
บ่เห็นปลาขี้ไข่ขี้ถ่านหลายอยู่บ่
นี่
ฮะ
เห็นอยู่ปลาคอแล้ว
แต่เก่าปลาหลายเด้นี่มันอูเขาอูปลากระโดดนี่ตัวนี้นะขึ้นมาได้นี่
ได้อยู่กับโตท้องโตนี่ล่ะ
เออ บ่มานคือตะกี้เนาะ
แต่เห็นอยู่ตัว
นี่แหละโอ้พุ่น
ว่าท้องตัวแล้วก็จะวัน ตาย
คันแม่นว่าฝนยังตกนี่เป่งบ่ตกในน้ำนี่เนาะ <laughs> ยังบ่ได้ดำอยู่ ดำหลายคนจะคนนี่3 6
ยังอยู่
9พอดี10คนเนาะ
ที่ต้องเอาตัวแน่
โอ้ดำเป็น 10คนพุ่นเนาะพี่น้อง
คนเขา
ธรรมดาเลย ตั้งเจ้าหน้าเพิ่นกำลังพุ่นละกลอยู่พู้ทางเบื้องพู้
รับคำเกิด รับลงนักเท่าไหร่มาลำ
10 11 12 13คนประมาณนี้เนาะออกแรงงาน อยู่ประมาณนี้ โอ้ดำตัวน้อยก็แล้วเด้นี่เนาะมันหลายเนาะ ทางนั้นน่ะมีแต่4-5คนหาเด็กน้อย ทางนั้นคุณ ของลุงพงษ์
พงกระดำหรอ
ดำเลยเด้
ดำเลยจักมือแล้วพง
ว่านนี่ดำว่านนี่
โอ้คือกัน
นะพี่น้องมันเป็นคล้ายๆหน้าขั้นใดเนาะพี่น้องสิเป็นคือขั้นใดพี่น้องประมาณนี้ ขึ้นไปมันสิเป็นโน่น หน้าเป็นหน้าขั้น หน้าปีพี่น้องบางปีก็ท่วมคือกันนี่หน้าฝนหลายก็สิท่วม ฝนบ่หลายก็บ่ท่วมเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยู่ประมาณนี้ โอ้ยฮ้อนพี่น้องเอ้ยผู้ดำไห้ดำหน้า ฮ้อนก็ต้องสู้นะชีวิตชาวนาพี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้ได้ เลิกกันบ่ได้ ดำไห้ดำหน้าก็พอได้อยู่ เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละแข็ง <laughs> กระดูกสันหลังของชาติพี่น้องพาพี่น้องส้มทุ่งเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ พาพี่พาน้องส้มทุ่งทั้งเบื้องนี้ พี่น้องเนาะ เนี่ยผู้ไทยกับเพิ่นเสียเป็นระบบพี่น้องผู้ไทยกับไทยผู้ขาดกับขาดนะพี่น้องคันนั้นไทยคันนี้สิขาด เพิ่นลกกาไว้มือนึงเต็มๆเลยเพิ่นว่าแล้วเพิ่นก็สิมาดำเนาะพี่น้องนี่ ประมาณ10คนผู้ดำเนาะพี่น้องเนาะ ให้น้อยๆซ้ำนี่ห่วยแต่ใส่บ่พอ20นาทีดอกพี่น้องพอ20หรือว่า20นาทีดอก ก็โอเคเลยแหละเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าค่าแรงทางเฮามันก็ คือว่าแหละพี่น้อง ช่วงนี้เงินมันก็เฟ้อแน่ ก็วันละ 120,000 กีบหรือว่า12 120,000 กีบนะพี่น้องเนาะ ค่าแฮงก็อยู่ประมาณนี้อยู่ประมาณ200กว่าบาทนี่แหละอยู่ประมาณนี้ทางฝั่งเฮา อุ้ยกาเพิ่นคืองามแท้พี่น้องบัดนี้ มาเบิ่งกาเพิ่นก่อน ตัวนี้สิเป็นอีกหน้าอีกตรงนึงพี่น้องตัวนี้ พี่น้องเนาะ แต่กาเพิ่นโอ้ยงามหลาย พี่น้อง ถ้าฝนตกลงมานี่มันเป็นหน้าลุ่งเลยนี่มันสิเป่ง ไปเป่งบ่ตกเด้พี่น้อง ว่าง่ายเป่งน้ำมันบ่แห้ง ดำก็บ่ได้มันสิยากพี่น้องเนาะ พาพี่พาน้องชมทุ่งไปอีกซะก่อน ไปพี่น้องบัดนี้ พาพี่พาน้องย่างกลับซะก่อน พี่น้องเนาะ พาพี่น้องยามไฮ่ยามนาคือว่าพี่น้องโอ้ย หน้าไฮ่หน้านาแล้วจากดำนาแล้วก็สิเข้าพุ่นละเก็บโตพุ่น เข้าแคมป์ซ้อมกันเนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตนักดนตรีเฮ็ด เป็นอาชีพเสริม เนาะพี่น้อง เป็นอาชีพเสริม เฮ็ดคือกันนั่นล่ะ เฮ็ดคนละแนว นาคนละแนว พี่น้องเนาะ เมื่อยบ่อีหล่า
สบายอยู่บ้าน ดำเว้ยว่ะ ไปบ้านหน้าเขามาว่า
นี่พี่น้อง สิบหน้านาเนาะ เอิ้นสิบหน้านา แล้วก็แล้ว
ยังก็มีลำใหญ่กว่านี้ หน้าจอยเฮ็ดเด้ เพิ่นก็บ่เฮ็ด ให้รถไถไปน่ะจอย
ของลุงพงษ์ตั๊ว ลาวก็อันนั้นตั๊ว
โอ้ ลาวก็จอยบ่มีผู้ดำได้ปี
พ่อใหญ่เลิศเด้
เลิศบ่ดำติ
ลาวสิดำเอาแต่ผายมันลาวว่า
นั่นดิ ก็เลิศเท่าไหร่มันจะถือได้ระดับ
แม่นแท้เด้อ พากันไปหาดำเนาะ ดำปลาไว้เนาะ แล้วก็ขายข้าว
นั่นแหละก็จังหวะ
ข้อยว่า
แต่บ้านหนูเด้
เออ ขายข้าวเสยเด้นั่น
เขาแล้วบาด เขาเฮ็ด เขาเฮ็ดให้เฮา
เออ
มาแล้ว เป็นหน้าขายข้าวเด้
เออ โอ้ เขาเช่าเขามีแต่ได้กับได้แท้บัดนี้ <laughs> โอ้ เป็นเจ้าของนา
กูเอามืออยู่เว้ย แต่ว่าคุยคุยด้วย
ไปพี่น้อง กลับไปพุ่นละนาเฮาก่อน เป็นชาวไฮ่ชาวนา นี่เป็นทางน้ำเด้พี่น้องนี่ คันบ่แก่นี่น้ำมันสิลงไปนี่ พี่น้องเนาะ เนี่ยพี่น้อง วิถีของมันก็อยู่ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ เอาวิถีเฮานี่คืองู เอิ้นว่า งูตาแหเนาะพี่น้อง บ่แม่นงูกะบาเด้พี่น้อง งูกะบาก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งที่มีพิษงูนั่น แต่ว่าบ่ถึงตายถึงกัดกันเนาะพี่น้องเนาะ แค่บวมๆ นี่พี่น้อง มันก็ทำมาหากินไผมันตามชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ ไฟหยังเนาะพี่น้อง จะจอดอยู่นี่ นี่พี่น้อง นี่ไฟมันจะจอด กบบ่ หรืออิหยังเนาะ บ่กล้างมเบิ่งพี่น้อง ย้านเป็นงู เขาเห็นงูมาเมื่อกี้นี่ ว่าสิงมเบิ่งก่อนบ่เนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย เพิ่นมาเลย เอื้อ อุ้ย อุ้ย งูพี่น้อง ไป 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 ย้าน ย้าน ว้าย พอเป็นไฟจะจอดอยู่ พี่น้อง คลิปนี้คือสรุปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอขอบใจไปทาง FC ทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ ฝั่งลาวฝั่งไทย ผู้ที่อยู่ กทม. และผู้อยู่ต่างประเทศนะพี่น้องเนาะ อย่าเจ็บอย่าจน สุขใจสุขกาย สุขสบายดี